นะครับกับผมบีมนะครับ <coughs> ผมกินข้าวอยู่ครับ กินมาม่า เผ็ดมากครับ มาม่ารสน้ำตกครับ วันนี้ ผมถ่ายเอง วันนี้ประมาณสัก4 โมงนะครับ ถ่ายคลิปต่อ ผมขอตัดต่อ ไปกินมาม่ากันครับ แป๊บนึง ก็ไม่มีมาม่าครับมาละ ผมก็จะมาบอกคลิปหนึ่ง ที่ผมพูดมึงพูดกูผมก็ขออภัยนะครับ วันนี้ผมก็อยากถามว่า ผมอยากให้ทุกคนกดไลค์ผม แล้วก็ กดแชร์ให้ผม ไม่ได้หรอครับ ผมอยากให้ทุกคนกดจริงๆนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ ไม่มีใครดูคลิปผมเลย ที่คนไหนดูผมก็ ขอให้รวยๆนะครับ และที่ FC ทุกคนนะครับ ดู ก็อย่ากดติดตามให้ผมนะครับ ผมขอร้องจริงครับ เพราะผมเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงดี ไม่มีใครกดติดตามให้ผมเลย ดีครับเป็นที่บังกล้อง ผมอยากให้ทุกคนกดติดตามจริงนะครับ ผมขอร้องครับ โอ้ย วันนี้ผมก็ต้องทำคลิปอีกแล้วก็ต้องไปทำงานอีกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ตรงนี้ตรงนี้กดติดตามเฮ้ยผิดกดติดตามตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วอย่าลืมพบกันใหม่บ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนที่จะปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์ถึง150ไลค์นะครับ บาย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อนะ บายครับ